สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำประจำวัน จากเหตุการณ์ป่วนเมืองของปีศาจน้ำที่ได้สร้างความรำคาญใจให้กับผู้ใช้รถเป็นอย่างมาก ล่าสุดนั้นได้ถูกจับกุมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกาที่ผ่านมาตำรวจได้จับกุมตัวผู้ต้องหาก่อเหตุป่วนเมือง หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในนามของปีศาจน้ำได้ครบแล้ว โดยปีศาจน้ำได้ให้การสารภาพนะคะว่าทำไปเพราะมีความผูกพันกับถังน้ำมัน ซึ่งการกระทำนั้นได้สร้างความรำคาญใจให้กับผู้ใช้รถทุกคน โดยผู้จับกุมปีศาจน้ำในครั้งนี้ทราบชื่อภายหลังคือโฟรตรอนแมนค่ะ
การจับกุมครั้งนี้ ผมรู้สึกดีใจมาก ที่เราได้ทำการปราบปรามปีศาจน้ำให้หมดไปจากสังคม งานนี้ต้องขอขอบคุณโฟรตอนแมน
การดูแลรักษาถังน้ำมัน ให้ปราศจากน้ำคืองานที่ผมภาคภูมิใจครับ
ต่อไปนี้ผมขอคืนสภาพรถที่ดีและสะอาด ผมจะไม่อยู่ในถังน้ำมันอีกต่อไป ดังนั้นผมขอคืนรอยยิ้มให้กับผู้ใช้รถครับ
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Con los terroristas. El.